สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอโทษแฟนๆโยฮันครัฟฟ์เอาไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าผมดูตารางงานตัวเองผิดเว้ย คือแบบผมไปลงคลิปมูรินโญ่สองคลิปซ้อน คือตอนแรกเนี่ยผมก็มีความตั้งใจว่าจะลงคลิปของโยฮันครัฟฟ์กับมูรินโญ่เนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าช่วงไหนที่มันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรที่แบบอยากจะพูดถึงเนี่ยก็อาจจะแทรกเข้ามาบ้าง แต่กลายเป็นว่าพอผมทำคลิปมูรินโญ่เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มารู้สึกแปลกๆไงแบบเอ๊ะทำไมตารางงานมันดูผิดไปจากที่ตั้งใจเอาไว้วะ ก็เลยลองมาเปิดเช็คดูครับ กลายเป็นว่าอ้าวข้ามเนื้อหาโยฮันครัฟฟ์ไปนี่หว่า และพอผมรู้นะผมก็เลยรีบทำคลิปออกมาให้เลย กลัวเพื่อนๆจะรอนานกันกลัวจะโดนด่าด้วย ยังไงก็อย่าโกรธกันนะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ยังไงก็รบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง และเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ ปีที่สองในทีมชุดใหญ่ของโยฮันครัฟฟ์เขาได้รู้สึกว่าเขาได้กลายมาเป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีมอายักซ์ไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เขายิงไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนามทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัดทุกรายการ แบ่งเป็น สามสิบสาม ประตูในลีก และเขาก็สามารถพาอายักซ์คว้าแชมป์ลีกในประเทศได้เป็นปีที่สองติดต่อกันด้วย และที่สำคัญเลย เขายังได้รับการรับเลือกให้กลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วย มันก็เลยทำให้พวกบอร์ดบริหารของอายักซ์เนี่ยครับ พวกเขาได้มีการตั้งคำถามกันภายในแล้ว ว่าจะทำยังไงดี ถ้าเกิดว่า เอ ซี มิลานได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโยฮันครัฟฟ์เข้ามาโดยที่ข้อเสนอนั้นน่ะมันอาจจะสูงถึงหนึ่งล้านกิลเดอร์เลยก็เป็นไปได้ ซึ่งในเรื่องนี้ครับมันยังไม่เกิดขึ้นหรอก แต่พวกเขารู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่า เอ ซี มิลานในช่วงเวลานั้นเขากำลังจะกลายมาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้ว และมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่พวกเขานั้นกำลังเจาะตลาดลีกเนเธอร์แลนด์ด้วย ทุกคนก็ต่างอยากย้ายไปเล่นให้กับ เอ ซี มิลานกันทั้งนั้นครับ ดังนั้นพวกบอร์ดบริหารของอายักซ์เขาจึงได้ตัดสินใจมอบสัญญาใหม่ให้กับโยฮันครัฟฟ์อีกครั้งหนึ่งจากการต่อสัญญาในปีที่แล้วเนี่ยครับโยฮันครัฟฟ์ได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิลเดอร์ พร้อมโบนัสว่าจะเพิ่มให้อีก ห้าพัน กิลเดอร์ รวมแล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน กิลเดอร์ แต่ว่าในครั้งนี้ครับโยฮันครัฟฟ์จะได้รับสูงถึง สามหมื่นห้าพัน กิลเดอร์ เป็นระยะเวลา สี่ ปี และมีโบนัสเพิ่มเติมว่าเขาจะได้รับเพิ่ม ห้าร้อย กิลเดอร์ ในทุกนัดที่ทีมได้รับชัยชนะ และถ้าเขานั้นสามารถลงเล่นได้เกิน ยี่สิบห้า นัดในหนึ่งฤดูกาล เขาจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้าพัน กิลเดอร์ ถ้าเขาโชคดีหน่อยนะครับมันมีโอกาสที่เขาจะได้รับเงินมากถึง หกหมื่น กิลเดอร์ต่อปีเลย โยฮันครัฟฟ์เนี่ยเขาถูกเรียกว่าเป็น animator หรือว่าผู้สร้างหนังแอนิเมชัน ประมาณว่าเป็นคนควบคุมการสร้าง เป็นคนกำหนดทิศทางการเล่นให้กับทีม และก็ทำมันได้ดีมากๆด้วย ในปีที่สามของโยฮันครัฟฟ์ในทีมชุดใหญ่เนี่ยครับ ความสามารถของเขาอ่ะมันก้าวขึ้นไปเป็นอีกระดับหนึ่งแล้ว มันเหมือนเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกอัปเกรดให้ดีขึ้น เขาสามารถคิดแล้วก็มองเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสนามได้ดีกว่านักเตะคนอื่นๆเขารู้ทุกอย่างครับว่าเขาควรจะทำอะไรในสนามเพื่อให้ทีมนั้นได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แต่ว่าในหลายๆ ครั้งเนี่ย มันดันไปขัดกับแผนการเล่นของโค้ชซึ่งก็คือมิเชล มิเชลเขาได้บอกว่าสิ่งที่คุณนั้นทำในสนามมันคือการไม่เชื่อใจเพื่อนร่วมทีมการเคลื่อนที่ในสนามของคุณมันส่งผลต่อสิ่งที่จะตามมาถ้าคุณขยับไปด้านซ้ายมันจะเกิดเป็นเหตุการณ์หนึ่งแต่ถ้าคุณขยับไปที่ด้านขวาเรื่องราวมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งสิ่งที่คุณต้องทำคือทำเพื่อทีมไม่ใช่เป็นการทำเพื่อตัวเองและคุณต้องยอมรับมันให้ได้ด้วย มิเชลเขาได้เรียกร้องให้โยฮันครัฟฟ์มีวินัยมากขึ้นครับทั้งในและก็นอกสนามเลยสำหรับมิเชลแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในประเทศหรือเป็นเพียงแค่คนแก่ที่ใกล้หมดสภาพแต่ว่าทุกคนเท่ากัน แต่ว่าโยฮันครัฟฟ์เนี่ยครับเขาต้องการสิทธิพิเศษเพราะเขาคิดว่าตัวเขาอ่ะเก่งที่สุดในทีมมันมีอยู่วันหนึ่งครับที่อายักซ์พวกเขาต้องออกเดินทางไปแข่งขันที่รอสเตอร์ดัมกำหนดการก็คือล้อรถจะหมุนในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงตรงโยฮันครัฟฟ์เขามาถึงในเวลา สิบเอ็ดโมงสามนาทีเขาถือกระเป๋าวิ่งตามรถบัสไปเลยครับมิเชลก็ไม่สั่งให้รถหยุดจนพอรถมันติดไฟแดงเนี่ยโยฮันครัฟฟ์ถึงวิ่งมาถึงรถได้และเขาก็ได้ขึ้นมานั่ง และเกมวันนั้นครับสรุปว่าโยฮันครัฟฟ์ถูก drop เป็นตัวสำรองและทีมก็สามารถเอาชนะไปได้ สี่ศูนย์ โดยที่โยฮันครัฟฟ์ไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียวมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าใครคือเจ้านายถึงแม้ว่าความสามารถของโยฮันครัฟฟ์ในการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันจะสูงมากๆแต่ว่าวินัยแล้วก็พฤติกรรมของเขาอ่ะมันแย่มากๆเลยเพราะว่าเขาสูบบุหรี่ สองถึงสาม มวนทันทีที่จบเกมการแข่งขันในแต่ละเกมและที่มันแย่ที่สุดเลยครับคือเขาเริ่มคิดแล้วว่าเขาเก่งกว่าโค้ชอย่างในเกมที่อายักซ์พบกับไฟเยนอร์ดในช่วงเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยครับในเกมนั้นน่ะหมอกมันลงหนากว่าเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลในศึกยูโรเปียนคัพอีกมิเชลเขามองไม่เห็นเลยครับว่าเกมในสนามมันเป็นยังไงบ้างแผนที่ได้บอกกับนักเตะไปมัน work หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเกมวันนั้นน่ะมันแข่งขันได้เพียงแค่สามสิบนาทีก็ต้องยุติลงแล้วเพราะว่าหมอกมันลงหนามากๆจนมองไม่เห็นเสาประตูแล้วสื่อหนังสือพิมพ์เขาก็พาดหัวกันครับว่าอายักซ์เป็นรองในช่วงแรกแต่หลังจากการแก้เกมแล้วอายักซ์กลับมาเหนือกว่ามากๆมิเชลเขาก็งงครับว่าเฮ้ยใครเป็นคนแก้เกมวะก่อนที่โยฮันครัฟฟ์เนี่ยจะพูดออกมาอย่างภาคภูมิใจเลยว่าผมเองและเขาก็ได้พูดไปหมดเลยครับว่าเขาทำอะไรลงไปบ้างแต่แทนที่มิเชลจะดีใจเขาโมโหมากๆเลยเขาได้บอกว่าให้ตายเหอะโยฮันมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ และตั้งแต่นั้นมาครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันก็เริ่มจะตึงเครียดแล้วก่อนที่มิเชลเขาจะได้ลงโทษโยฮันครัฟฟ์ไม่ให้ลงเล่นเป็นเวลาสามเกมซึ่งโยฮันครัฟฟ์เขาก็บอกว่าโอเคไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าผมอะผมขอเป็นคนเลือกได้ไหมว่าจะไม่เล่นนัดไหนซึ่งมันก็แน่นอนแหละครับว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยคือมันเป็นเรื่องที่แย่นะครับที่ผู้เล่นคนหนึ่งคิดว่าเขาเก่งกว่าโค้ชเนี่ยโยฮันครัฟฟ์เขาก็คิดว่าไม่มีเขาโค้ชก็ไม่สามารถทำอะไรได้เขาจึงตัดสินใจทำตามใจตัวเองโดยที่ในบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้มองถึงภาพรวมเลยเขาไม่ได้คิดถึงมุมมองของโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเขาทำเหมือนกับว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากพยายามทำลายกรอบกฎเกณฑ์ที่โค้ชได้ตั้งและก็สร้างขึ้นมาฤดูกาลต่อมาครับหลังจากที่อายักซ์คว้าแชมป์ลีกได้เป็นสมัยที่สามติดต่อกันโยฮันครัฟฟ์ก็ยังคงเล่นด้วยวิธีการที่เขาคิดว่ามันถูกต้องสำหรับเขามันเป็นการเล่นที่ใช้เวลาในการครองบอลนานเกินไป จนหลายๆ ครั้งอ่ะมันไปยั่วยุให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเตะเข้ามาอัด จนเขาได้รับบาดเจ็บ มิเชลครับเขาก็บอกว่าโยฮันครัฟจะกลายเป็นสตาร์ของทีมได้อย่างแน่นอน ถ้าเขาเลิกเล่นแบบอวดดี เลิกคิดว่าตัวเองนั้นเก่งกว่าคนอื่น เขาควรจะต้องทำเพื่อทีมให้ได้มากกว่านี้ แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ตามครับ โยฮันครัฟเขาไม่คิดจะฟัง หรือแม้แต่เปลี่ยนวิธีการเล่นเลย ความดื้อรั้นของโยฮันครัฟเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดขึ้นในสนามบอลเท่านั้นนะ คือมันลามไปถึงสปอนเซอร์กับทางพูม่าด้วย เพราะว่าในสัญญาที่เขาได้เซ็นไปอ่ะ มันได้ตกลงกันว่าโยฮันครัฟจะต้องใส่รองเท้าพูม่าลงสนามในทุกเกมการแข่งขัน แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขากลับเลือกใส่รองเท้าอาดิดาสเพราะเขาบอกว่ารองเท้าพูม่ามีคุณภาพต่ำ และเวลาที่เขาโดนเสียบหนักๆ มันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บง่ายกว่าปกติ บริษัทคอดูไบที่เป็นตัวแทนของพูม่าครับก็เลยมีการมาพูดคุยเจรจาใหม่ แต่มันก็ไม่สำเร็จจนถึงขั้นฟ้องร้องกันเลย และแน่นอนครับว่าโยฮันครัฟแพ้ และเขาก็ต้องจ่ายค่าปรับในทุกครั้งที่เขาสวมสตั๊ดยี่ห้ออื่นลงสนาม แต่โยฮันครัฟเขาก็ไม่ได้แคร์เลยครับ จ่ายก็จ่ายดิ ก็กูไม่ใส่สักอย่างอะบริษัทคอดูไบกับแบรนด์พูม่าเขาก็ไม่กล้ายกเลิกสัญญาของโยฮันครัฟครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์อื่นที่มันมีชื่อของโยฮันครัฟอยู่อะอย่างเช่น พวกเสื้อวอร์ม เสื้อกีฬารองเท้าสนีกเกอร์อะไรพวกเนี้ยมันขายดีมากๆเลย มันทำให้พวกเขานั้นได้กำไรมหาศาล และเรื่องมันก็คาราคาซังไปอยู่เงี้ยครับจนหมดสัญญา แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้ง สาม ฝ่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกหักนะครับ แบรนด์พูม่าเขาก็แฮปปี้ เพราะว่าพวกเขานั้นได้กำไรมหาศาลจากการขายสินค้าที่มีชื่อของโยฮันครัฟบริษัทคอดูไบพวกเขาก็แฮปปี้ครับที่ได้ส่วนแบ่งการตลาด โยฮันครัฟก็แฮปปี้เหมือนกัน เพราะว่าเขาได้รับเงินค่าสปอนเซอร์ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องจ่ายค่าปรับในเรื่องของการไม่ใส่สตั๊ดยี่ห้อพูม่าก็ตาม และปัญหาในเรื่องตรงนี้ครับมันก็จบไป เพราะว่าสัญญาใหม่มันได้ถูกร่างขึ้นมา และทั้ง สาม ฝ่ายก็แฮปปี้กับมันมากๆ แต่ว่าในช่วงของการฟ้องร้องกับแบรนด์พูม่าในช่วงแรกเนี่ยครับ โยฮันครัฟเขาอยู่ในช่วงเวลาที่มันแย่มากๆเลย ข้อเท้าเขาก็ได้รับบาดเจ็บหนักจนถึงขั้นต้องผ่าตัดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทะเลาะกับโค้ชมิเชลอีก เปิดร้านขายอุปกรณ์กีฬากับพี่ชายเขา มันก็ดีในช่วงแรก แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ มันก็เริ่มไม่เป็นไปตามเป้าแล้ว แถมมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่เขามีปัญหากับแบรนด์พูม่าครับ แต่เขาก็ยืนยันนะ ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว และเขาก็เริ่มเครียด จนมันไปส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนาม สื่อต่างๆ เขาก็บอกว่าโยฮันครัฟอ่ะเปลี่ยนไปมากๆเลย มันมาถึงทางแยกของอาชีพของเขาแล้ว ว่าตัวของโยฮันครัฟอ่ะจะสามารถเอาชนะความเครียดและกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งไหม ถ้าทำไม่ได้ ชีวิตนักฟุตบอลมันก็คงต้องจบลงตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลที่อายุน้อยๆแหละครับ พอมาถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย ก่อนที่มันจะหลุดพ้นคำว่าดาวรุ่งอ่ะ เขาจะต้องเจอกับบททดสอบ แต่ถ้าเราพูดถึงความสามารถของโยฮันครัฟเพียงอย่างเดียวแล้ว มันไม่มีใครปฏิเสธเลยครับว่าเขาคือนักฟุตบอลที่เก่งมากๆ นัดไหนที่เขาลงสนามมาแล้วเล่นได้ดี มันก็ดีไปเลย แต่ถ้านัดไหนที่เขาเล่นไม่ได้เนี่ย เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ และเขาก็กลายเป็นตัวปัญหาของทีม โยฮันครัฟเขาได้พูดย้อนไปถึงช่วงเวลานั้นครับ เขาได้บอกว่า ในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมได้ออกไปเจอโลกกว้างและมันก็เป็นโลกที่แปลกประหลาดมากๆจากเด็กที่ไม่มีเงินจู่ๆก็ได้กลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์ยึดตัวจริงในทีมอายักซ์ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์หลายคนน่ะต้องใช้เวลาเป็นสิบ สิบปีกว่าจะทำมันได้แต่ผมกลับสามารถทำมันได้ภายในเวลาเพียงแค่สองปีถึงแม้ว่าในสนามผมนั้นจะตัวใหญ่มากๆแต่ผมก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่มากเช่นเดียวกันแต่ว่าหลังจบเกมกับ เอ ซี มิลานมันทำให้ผมนั้นแข็งแกร่งมากขึ้น คือเกมกับ เอ ซี มิลานเนี่ยครับมันคือเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มันคือเกมนัดชิงชนะเลิศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีทีมจากเนเธอร์แลนด์ได้ลงเล่นแต่ว่าอายักซ์และก็โยฮันครัฟเนี่ยพวกเขาต้องผิดหวังเพราะว่าเขาสู้ เอ ซี มิลานในช่วงเวลานั้นไม่ได้เลยพวกเขานั้นแพ้ เอ ซี มิลานไปแบบขาดลอยเลย สี่ประตูต่อหนึ่งและหลังจบเกมครับโยฮันครัฟก็ถูกตำหนิอีกครั้งหนึ่งว่าความเห็นแก่ตัวในวิธีการเล่นของเขาอ่ะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมนั้นต้องพ่ายแพ้ สื่อในเนเธอร์แลนด์ก็ได้บอกว่า หลังจากที่อายักซ์โดนนำห่างไปโยฮันครัฟก็รู้ตัวแล้วว่าต้องแพ้แน่ๆเขาก็เลยได้ตัดสินใจเล่นเพื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยอ่ะเพื่อเป็นการแสดงให้สื่อทั่วโลกได้เห็นว่าเขามีความสามารถมากแค่ไหนซึ่งเรื่องนี้ครับโยฮันครัฟเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นด้วยเลยทุกคนไม่เคยรู้เลยว่าเขาต้องโดนอะไรมาบ้างฟุตบอลอ่ะมันไม่สามารถเล่นได้ตามแผนเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วมันต้องมีการเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในเกมบ้างเขาโดนถมน้ำลายใส่โดนด่าเรื่องของครอบครัวโดนด่าเรื่องของธุรกิจนอกสนามและอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับจนเขาเริ่มรู้สึกว่า ฟุตบอลกับตัวของเขาอ่ะ มันเริ่มจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วแต่ฟุตบอลมันก็ยังคงเป็นอาชีพที่เขานั้นสามารถหาเงินได้มากที่สุดอยู่ดีเขาก็เลยตั้งใจว่าเขาจะเล่นฟุตบอลไปอีกเพียงแค่ห้าปีและหลังจากนั้นเขาจะลองหาอะไรอย่างอื่นทำดู และพอเขาคิดแบบนี้ได้แล้วครับเขาก็เล่นฟุตบอลอย่างสบายใจมากขึ้นแล้ว และรายได้มันก็ได้กลายมาเป็นเรื่องเดียวที่เขานั้นต้องการในเกมฟุตบอลแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันกลับกลายเป็นข้อดีของตัวเขาเองแล้วก็ของสโมสรอายักซ์เลยครับเพราะว่ามันทำให้เขานั้นมีความเห็นแก่ตัวน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากๆคือในเงื่อนไขสัญญาเนี่ยครับถ้ายังจำกันได้เนาะคือมันถูกเขียนเอาไว้ว่าในทุกๆนัดที่ทีมนั้นได้รับชัยชนะโยฮันครัฟจะได้รับเงินโบนัสเพิ่มเติมดังนั้นครับมันก็ไม่มีความจำเป็นแล้วว่าเขาจะต้องมาโชว์ทักษะจะต้องมาเก็บบอลอยู่กับตัวให้นานจนโดนคู่แข่งเนี่ยสกัดแรงๆใส่หรือแม้แต่การยิงประตูเองคนเดียวและคือเขาทำยังไงก็ได้ขอแค่ทำให้ทีมนั้นได้รับชัยชนะก็พอมันก็จะทำให้เขานั้นมีรายได้ที่มากขึ้นตามไปด้วย และจากเดิมเนี่ยโยฮันครัฟเขาจะสวมเสื้อหมายเลขแปดหมายเลขเก้าหมายเลขสิบลงสนามคือจะแล้วแต่ตำแหน่งที่เขาได้ลงเล่นเลยซึ่งในช่วงหลังเนี่ยเขาจะใส่หมายเลขเก้าเป็นสัดส่วนมากแต่ว่าพอเริ่มต้นฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โยฮัน ครัฟฟ์ได้รับบาดเจ็บหายหน้าไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนมาถึงในวันที่ สามสิบ ตุลาคมเนี่ยแหละครับที่มันได้กลายมาเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์อีกหนึ่งวัน โยฮัน ครัฟฟ์หายจากการบาดเจ็บเตรียมกลับมาเล่นในเกมที่จะเจอกับ พี เอส วี และเจอร์รี่มูเลนนักเตะกองกลางของทีมที่ถูกขยับไปเล่นเป็นกองหน้าแทนที่ของโยฮัน ครัฟฟ์มาหลายเดือนแล้วในช่วงนั้นน่ะเขาได้สวมเสื้อหมายเลขเก้าของโยฮัน ครัฟฟ์มาตลอดเลยและเมื่อเจ้าของตำแหน่งเขากลับมาแล้วเจอร์รี่มูเลนก็ได้คืนเสื้อหมายเลขเก้าให้กับโยฮัน ครัฟฟ์ไปแต่ว่าเขากลับหาเสื้อหมายเลขหกของเขาไม่เจอและพอโยฮัน ครัฟฟ์เขาเห็นแบบนั้นครับเขาก็เลยได้โยนเสื้อหมายเลขเก้ากลับไปให้กับมูเลนก่อนที่จะบอกว่าเก็บเบอร์เก้านั้นไปเหอะ ผมเอาเสื้อในตะกร้านี้ไปแทนก็ได้ซึ่งโยฮัน ครัฟฟ์เนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าเสื้อที่เขาจะหยิบขึ้นมามันคือเบอร์อะไรเขาไม่ได้สนใจมันด้วยซ้ำและเบอร์ที่เขาหยิบขึ้นมาได้มันคือเบอร์สิบสี่ก่อนที่ในเกมนั้นมันจะจบลงด้วยชัยชนะของอายักซ์ หนึ่งศูนย์ กองหน้าที่เริ่มต้นด้วยการใส่หมายเลขของตัวสำรองเป็นคนส่งให้กับกองกลางที่เริ่มต้นด้วยการใส่หมายเลขของกองหน้ายิงประตูชัย เมื่อโยฮัน ครัฟฟ์เขากลับมาพร้อมกับการเล่นที่ลดความเห็นแก่ตัวลงทีมก็เริ่มไต่อันดับสูงขึ้นเรื่อยๆครับจากอันดับหกในช่วงเดือนธันวาคมพวกเขานั้นกลายเป็นอันดับที่หนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์โยฮัน ครัฟฟ์เขาได้บอกว่าผมอยากจะพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการโดยเฉพาะยูโรเปียนคัพเพราะว่าสัญญาของผมมันจะหมดลงแล้วยิ่งผมนั้นสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้มากเท่าไหร่การเจรจาต่อรองในเรื่องของสัญญาใหม่มันก็จะยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้นและมันก็มาถึงเกมรอบก่อนรองชนะเลิศยูโรเปียนคัพในวันที่สิบมีนาคมอายักซ์จะต้องลงเล่นพบกับกลาสโกว์เซลติกยอดทีมจากสกอตแลนด์ที่เพิ่งจะเป็นแชมป์รายการนี้มาเมื่อสามปีที่แล้วแต่มันกลายเป็นบอลคนละชั้นเลยครับเพราะว่าฟุตบอลในยุโรปในช่วงเวลานั้นเนี่ยพวกเขามักจะเล่นแผน สอง สาม ห้า ฟังไม่ผิดหรอกครับ สอง สาม ห้า จริงๆคือมีกองหลังสองคนกองกลางสามคนแล้วก็กองหน้าห้าคนแต่ว่าอายักซ์เนี่ยพวกเขามาในระบบ สี่ สาม สาม เลยซึ่งเป็นระบบที่ที่เราเห็นใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับคือผมไม่ได้จะบอกว่าอายักซ์เนี่ยเขามาก่อนการหรืออะไรนะคือฟุตบอลอ่ะแผนการเล่นมันก็จะวนๆอยู่เงี้ยแหละครับย้อนไปก่อนหน้านั้นพวกเขาไม่ได้เล่นแผน สอง สาม ห้า กันหรอกพวกเขาก็เล่นแผน สี่ สี่ สองนี่แหละแต่พอฟุตบอลมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ถูกคิดค้นระบบใหม่ขึ้นมาจนมันกลายเป็นระบบประหลาดๆอย่างเช่น สอง สาม ห้า เนี่ยแหละครับแต่ว่าอายักซ์อ่ะพวกเขาก็แค่พาตัวเองย้อนกลับไปเล่นระบบ สี่ สี่ สอง หรือว่า สี่ สาม สาม บ้างในบางนัดก็เท่านั้นเองและมันก็เละเทะเลยครับเซลติกที่มาเล่นในแผน สอง สาม ห้า มาเจออายักซ์ที่เล่นในระบบ สี่ สาม สาม มันเลยกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงบริเวณด้านหลังของเซลติกเนี่ยมันโล่งมากๆมีเซนเตอร์สองตัวพออายักซ์เขาโยนบอลออกปีกกองหน้าก็จะโล่งและพอกองหน้าเขาพักบอลได้ด้านข้างหนึ่งฝั่งมันก็จะโล่งเช่นกันสุดท้ายอายักซ์ถล่มเซลติกไปแบบขาดลอยบอลคนละชั้นเลยครับสามประตูต่อศูนย์โดยที่โยฮัน ครัฟฟ์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งโยฮัน ครัฟฟ์ได้รับคำชมจากสื่อมากมายเลยครับในเกมนี้อย่างเช่นคุณเห็นโยฮัน ครัฟฟ์คนใหม่แล้วหรือยัง หรือแม้แต่โยฮัน ครัฟฟ์จะกลายเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกถ้าเขายังคงเล่นได้แบบนี้เฮดโค้ชมิเชลก็ได้ออกมาชื่นชมโยฮัน ครัฟฟ์เช่นเดียวกันครับเขาได้ออกมาบอกว่า ผมรอคอยวันนี้มาตลอดสามปีผมรอคอยวันที่เขานั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่วันนี้มันคืออายักซ์ที่ผมนั้นรอคอยมาโดยตลอดพวกเรานั้นได้เติบโตขึ้นและก็กลายเป็นทีมที่มีความสามัคคีผมเชื่อว่าพวกเรานั้นจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในตอนนี้เราอาจจะยังไปไม่ถึงแต่อีกไม่นานเราไปถึงแน่ๆ ก็เอามาฝากกันนะครับเรื่องราวของโยฮัน ครัฟฟ์ในคลิปนี้มาช้านิดนึงนะอาจจะโดนแซงคิวไปบ้างต้องขอโทษอีกทีนึงนะครับและเรื่องราวในคลิปหน้าเนี่ยครับบอกเลยน่าสนใจมากๆเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่โยฮัน ครัฟฟ์เขาพาอายักซ์กอบโกยความสำเร็จได้แบบนับไม่ถ้วนแล้วครับพาอายักซ์กลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของยุโรปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ยยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมด้วยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ